สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi นะสำหรับคลิปนี้ Nonnoi จะมาแชร์วิธีเช็คโจร หก ข้อนะครับทำตามนี้เนี่ยกันโจรได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยต้องใช้แต่ละข้อในการพิจารณาร่วมกันอีกทีนะครับ จะมีอะไรบ้างก็ไปดูกันเลย หนึ่ง ส่องเฟซคนขาย เฟซคนจริงหรือแค่อวตาร แนะนำให้ซื้อกับคนที่ใช้เฟซจริงซื้อขายเท่านั้นนะครับ เอ่อ ลงที่อยู่ที่ทำงานอะไรเงี้ย ให้มันดูเป็นคนจริงๆอ่ะ นึกออกป่ะ แยกคนจริงกับการ์ตูนให้ออกอ่ะ เอาดุลพินิจของเพื่อนๆเลยนะ ข้อสองนะครับ เช็ควันที่เข้ากลุ่มครับ ยิ่งเพิ่งเข้ากลุ่มมาเนี่ย แล้วมีรูบี้ขายเลยเนี่ย โอกาสเป็นโจรสูงมากๆ ผมเล่นมาเป็นปีเนี่ย ผมยังมีไม่พอขายเลยนะ เอาใช้อย่างเดียวนะครับ แต่ก็อย่าคิดว่าเฟซที่เข้ากลุ่มมานานเนี่ยจะไม่ใช่โจรนะ คุณอาจจะเจอมหาโจรก็ได้ ถือว่าเป็นอันที่ช่วยสกรีนได้ระดับหนึ่งนะครับ ข้อที่สาม เช็คประวัติการโพสต์ครับ ถ้าเคยโพสต์ขายบ่อยๆเนี่ย มีคนมาซื้อมาบวกเครดิตให้ก็ถือว่าไว้ใจได้ระดับหนึ่งนะ แต่แต่แต่เราจะรู้ได้ไงว่าโจรเนี่ยมันไม่ได้สร้างเครดิตปลอม หรือเอาเฟซปลอมๆมาบวกเครดิตให้ตัวเองเนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับ อันนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเข้าไปส่องเฟซคนที่มาบวกในเม้นต์ด้วยนะ ว่ามึงเป็นคนจริงหรือเปล่า หรือเป็นแค่เฟซอวตารมาบวกเครดิตปลอมๆให้เพื่อ make profile นะครับ พวกโจรก็จะดักหลอกคนใหม่ๆที่หลงเข้ามานะ เพราะพวกคนเล่นที่อยู่มานานเนี่ยเขารู้ชื่อกันดีนะว่าไอเนี่ยโกง โกงแม่งขยันโพสต์ด้วยจนกูก็ขี้เกียจเตือนแหละ เอ่อ มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่ผู้เล่นเก่าๆเนี่ยก็จะเม้นแสดงความเห็นว่าไอ้หมอเนี่ยมันโกงนะ แต่ก็โดนลบเม้นไปนะครับ พวกเราก็เลยทำได้แค่ใส่อีโมติคอนหัวเราะแทนเนาะ ถ้าเจอโพสต์ไหนที่โดนอีโมหัวเราะบ่อยๆเนี่ย หนึ่งถึงสอง อันก็ให้สงสัยไว้ก่อนว่าไอ้เนี่ยโจร ส่วนเนื้อหารายละเอียดการโพสต์ขายเนี่ยโจรมันก็ก๊อปข้อความพ่อค้าจริงในกลุ่มมา ดังนั้นเนี่ยมันเอามาแยกไม่ได้นะครับ จะบอกว่าผ่านกลางได้นะ เช็คประวัติจิ้มชื่อ แต่พอจะกลางเนี่ยพวกโจรก็จะบ่ายเบี่ยง หรือยกเลิกการซื้อขายกับเราไปเลย มาสามข้อแล้วนะ ย้ำเลยนะ ใช้เฟซจริง เข้ากลุ่มซื้อขายมานาน เคยโพสต์ขายบ่อยๆ ไม่มีอีโมติคอนหัวเราะ และมีเฟซจริงมาบวกเครดิตให้ ถือว่ามีแนวโน้มจะเป็นพ่อค้าจริงนะครับ อ่ะ ถัดไปนะก็จะเป็นขั้นตอนในการดีล inbox เข้าไปคุยกับพ่อค้าและเราสกรีนแล้วว่าคนนี้น่าจะพอใช้ได้นะ แต่ถ้ามึงไม่ผ่านสามข้อมึงก็ไม่ต้องไป inbox ไปคุยนะ อันนี้คุยกันแบบตรงๆนะครับ มาที่ข้อที่สี่ครับ ซื้อทีละนิดครับ เกมนี้เนี่ยมันหักภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ แบบคงที่ คุณจะซื้อ ห้าร้อย บี้ สิบ ครั้ง หรือ ห้าพัน บี้ครั้งเดียวเนี่ย ก็เสียภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ ห้าร้อย รูบี้อยู่ดี ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อยอดเยอะนะ ไม่ต้องรีบค่อยๆนะครับ ยิ่งมาใหม่นี่แนะนำเลยต้องค่อยๆ เพราะว่าโจรจริงเนี่ยสักหนึ่งรูบี้เดียวเนี่ยมันก็ไม่มีให้คุณหรอก ข้อห้าครับ เช็คความบริสุทธิ์ใจครับ โดยให้พ่อค้าเนี่ยถ่ายรูปบัตรประชาชนกับหน้าจอเกมที่มีรูบี้อยู่นะ อันนี้ก็แล้วแต่นะว่าคุณระแวงมากระแวงน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ผมแนะนำว่าช่วงแรกๆไม่ต้องเกรงใจนะ เพราะพ่อค้าจริงเนี่ยเขาก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว เขาก็อยากจะสร้างเครดิต แล้วก็อยากจะหาลูกค้าประจำในการส่งบี้อยู่แล้วนะครับ มาที่ข้อที่หกแล้วนะทุกคน หลังจากที่ดีลราคาและจำนวนรูบี้เสร็จแล้วเนี่ย step นี้พ่อค้าจะให้เลขบัญชีกับเราครับ จะเป็นธนาคาร Prompt Pay หรือ True Money ก็ไว้ใจไม่ได้ครับ โดยเฉพาะ True Money นี่กาดอกจันไว้เลยนะว่าโจรชอบมาก เพราะว่ามันตามตัวยากครับ คนอื่นไม่รู้นะ แต่สำหรับผมเนี่ยถ้าเจอ True Money ผมว่าโจร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เดี๋ยวจะหาว่าอคติก็ได้นะครับ เนาะ แต่อย่างอื่นเนี่ยก็ไว้ใจไม่ได้ครับ คุณอาจจะเจอพวกบัญชีม้าเข้าก็ได้ ดังนั้นเนี่ยให้เอาเลขบัญชีนะ Prompt Pay หรือชื่อบัญชีนะครับ ไปเช็คในเว็บ Blacklist Seller ครับ ขั้นตอนนี้นี่สำคัญมากนะ เป็นปราการด่านสุดท้ายที่จะป้องกันคุณไม่ให้ถูกโกงเนาะ เพราะว่าโจรเนี่ยมักจะใช้บัญชีม้าเดิมๆในการโกงเหยื่อใหม่ๆ เสียเวลาเช็คเนี่ยไม่เกินสองนาทีนะครับ ดีกว่าเสียใจไปสองวัน เพราะถูกโกงเนาะ เอาแหละ ทั้งหมดนี้ก็คือ หก ข้อที่ผมรวบรวมมานะครับ อัดอั้นตันใจมาก ช่วงหลังๆเนี่ยก็เจอเคสโดนโกงเรื่อยๆนะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราทำ Content เกี่ยวกับเกม Undecember ก็ไม่อยากให้คนที่เข้ามาเล่นใหม่แม่งโดนรับน้องด้วยการถูกโกง แล้วก็อาจจะเสียศูนย์เลิกเล่นไปเลยก็ได้นะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยมาปูภูมิคุ้มกันให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย คราวนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเคสจริงกันนะครับ มาที่เคสนี่ครับของคุณทวีโชคนะ โดนบิดเรียบร้อยครับ พันสองร้อย บาท แต่ไม่เป็นไรขอทิ้งโพสต์ไว้เตือนตัวเอง พอดีรีบใช้ Ruby แล้วก็เช็คเครดิตไม่ดีพอนะครับ รอบหน้าจะกลางแน่นอน เออ เรื่องกลางก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่โดยการกลางกับแอดมินกลุ่มที่เชื่อถือได้เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่จะช่วยเราได้อีกทางหนึ่งนะครับ โจรเขาก็จะแบบเอาเพชรแดงเท่าไหร่ เอา สี่พันแบ่งสองกองนะ นะครับ เขาก็บอกว่าตั้งมา สองพัน step นี้เนี่ย ก็คือควรจะตั้ง ห้าร้อย ก็ได้ ห้าร้อย บี ห้าร้อย บี แปดกองไปเลยก็ได้ ล้อเล่นนะ ก็ไม่รู้ว่าแบบ คือ คือคุณต้องเช็คก่อนว่าไอ้เนี่ยพ่อค้าจริงหรือโจรนะ มันจะเป็นพ่อ มึงจะเป็นพ่อค้าจริงเลยไม่ได้นะครับ นะ ส่งรูปบี้มาเนี่ยเห็นปะ ส่งรูปบี้ตัดต่อมาในเกม หรือจะก๊อปของโพสต์ในกลุ่มมา เราไม่รู้นะครับ แน่จริงมันต้อง โพสต์คู่กับบัตรประชาชนนะ บัตรประชาชนเนี่ยต้องตรงกับเลขบัญชีที่เขาให้เราโอนเงินด้วยนะ เขาก็ตั้งของเรียบร้อยครับ โอนสลิปมาที่ Prompt Pay นะ โอเค อ่ะเป็น Prompt Pay ไหม Prompt Pay ก็ไว้ใจไม่ได้นะ เคสนี้นะครับ นะ นี่เลยครับ อย่างน้อยขอขอขออนุญาตนะ นี่ชื่อคนโกงนะ จิรวัฒน์ล้วนพร แล้วก็โดนบล็อกไปเรียบร้อยหลังจากโอนเสร็จ อ่ะ ทีนี้ อ่า สิ่งแรกที่มาเช็คทีละอย่างนะครับ ไอ้เจ้าโจรคนนี้เนี่ยนะ ผมว่ามันยังอยู่ในกลุ่ม เพราะว่า เอ่อ แอดมินกลุ่มเนี่ย ก็ไม่ทำเหี้ยอะไรนะครับ นึกออกไหม คือมึงสร้างกลุ่มมาอย่างเดียว เห็นล่าสุดก็ประกาศขายกลุ่มเรื่อยๆนะ ก็ขายไม่ออกนะครับ ก็ช่างแม่งมันนะ กดอะไรมาวะเนี่ย <laughs> เอามาดูดิ ไอ้โจรคนนั้นมันอยู่ไหน สงสัยจะลบโพสต์ไปแล้ว แล้วแต่เดี๋ยวก็มาใหม่ อาจจะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นไข่เจียวเป็นอะไรพวกนี้นะ อ่ะ ถ้างั้นผมส่องเลยครับ จิรวัฒน์มิวมิกนะครับ เจอไหม เปลี่ยนชื่อไปแล้ว ไม่ใช่คนนี้ ต้องระแวงไว้เยอะๆนะ กลุ่มนี้โจรมันเยอะนะครับ เอาสรุปก็คือโจรมันบินไปแล้วนะครับ เปลี่ยนชื่อเฟซตามตัวไม่ได้แล้วนะ อันตรธานหายไป ขอเอาเคสนี้เป็นตัวอย่างนะ ก็คือหนึ่งไว้ใจมากเกินไปครับ รีบเกินนะ ซื้อทีแบ่ง สองพันสอง กองเนาะ แล้วก็โอนยอดใหญ่ไปให้เขาเลยนะครับ อ่ะ อย่างน้อยเนี่ยเราได้ชื่อเข้ามา จิรวัฒน์ล้วนพร สมมุตินะ ในขั้นตอนนี้เนี่ย อันเนี้ยมัน มัน มันเป็น step ของโจรอยู่แล้วเว้ย คือให้ Prompt Pay สแกนปุ๊บจ่ายเลย มันง่ายเนาะ ถ้าสมมุติว่าเขาให้เป็นเลขบัญชี แล้วก็ชื่อมาเนี่ย มันมีโอกาสที่คนซื้อเนี่ย เขาจะเอาไปเช็คใน Blacklist Seller นะ มัน มันเป็นแบบ step ลัดอะ แบบมัน มันสะดวกไปหมดเลยอะ สแกนปุ๊บ พิมพ์เงินปุ๊บ โอนเลย อะไรเงี้ย เพราะนั้นต้องระวังนะครับ อย่างน้อยเราสแกนปุ๊บเนี่ย เราได้ชื่อเขามาเนี่ย เราเอาไป search ในเว็บ Blacklist Seller เลยครับ โอเค ก็ เออเขาเรียกว่ามันก็จะมีค้นเลขบัญชีจากธนาคาร แล้วก็ค้นจากชื่อนะ ชื่อจริงนามสกุล แล้วก็ค้นจากเลขบัตรประชาชนนะครับ จิรวัฒน์ล้วนพร ผมก็พิมพ์ไป สมมติผมไม่รู้อะไรเลยนะ แต่ผมเข้าเว็บอันนี้มาเช็คก่อนนะครับ ล้วนพร กดค้นหาครับ ปั้ง เป็นไง โอ้โห โจรชัดๆ พบทั้งหมด สามสิบ รายการนะโกมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เนี่ย ขายคาบาวเอ็ม โกงเงินในเกม Facebook ไอ ดี เกม จ้างดึงของ อาร์ โอ เอ็ม เนี่ย โอ้โห ตั้งเป็นโจรมากี่ปีแล้วนะว่ามึงเนี่ย สามสี่ ปีนะครับ นะ บัญชีนี้นะ เห็นไหมเนี่ย สามสิบ กว่าเคสที่โดนโกง แล้วที่มาลงโพสต์ใน Blacklist Seller นะ แล้วที่ไม่ลงอีกอะนึกออกปะ ยอดรวมเนี่ย สองหมื่นหกพัน นะครับ ผมว่าอันเนี้ยเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งจริงแม่งโกงไปเป็น น่าจะเป็นเกือบแสนนะเนาะ เพราะนั้นเนี่ย อ่ะ เคสเนี้ยคนนี้ก็ไม่ควรที่จะซื้อขายแหละ คือมึงโจรนะครับ เนาะ โอเค ก็สำหรับ เคสนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเคสดีๆก็มีหาพ่อค้าคนนี้สุ่มๆมานะ อ่านี่ คุณ ตีกิจจานะ ผมขออนุญาตส่องนะครับ อย่างแรกเลยก็คือดูก่อนเข้าร่วมกลุ่มตั้งแต่ ยี่สิบหก ตุลา สองพันยี่สิบสอง อันนี้ก็คือตั้งแต่เซิร์ฟเปิดใหม่ๆ แต่ก็ไว้ใจไม่ได้นะ แล้วก็ดูโปรไฟล์ครับ เข้าไปส่องครับ คนเอ่อเฟซจริงเปล่านะอ่ะอัปเดต สิบหก เมษายนนะครับ อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เล่นมาก แต่ก็ดูเฟซจริงนะ เอออ่ะอย่างนี้ก็ประมาณหนึ่งเห็นปะคนจริงมันก็โพสต์รูปนะ สมัครนู่นนี่นั่นนะ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตจริงๆนะครับ เออก็ก็ดูโอเคสามอย่างสาม step แรกผ่านไหม ประวัติการโพสต์ เออเราต้องย้อนไปดูประวัติการโพสต์ครับ อ่าหนึ่งวันโพสต์ขายสองวันโพสต์ขายสี่พฤษภา นะ โอเค ในก็โพสต์ขายเรื่อยๆนะ ยอดไม่เยอะมากก็อาจจะแบบขายเป็นเขาเรียกอะไรนะ งานอดิเรกนะครับ นะเอ่ออัพอัพ อืม นะก็ก็ดูโอเค อย่างน้อยก็ไม่มีคนกด emoticon หัวเราะใส่นะครับ อืม เนี่ยตั้งแต่พฤษภาสองพันยี่สิบสามก็คือปีที่แล้วก็ยังมีมาโพสต์อยู่นะครับ ทำไงมันจะลงประมูลได้แสดงว่าเพิ่งเพิ่งกลับมาเล่นเดาเดานะครับ ดูโดยรวมค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีก็ สามารถส่งข้อความไปดีลนะ แต่ก็อย่าลืมข้อสี่ถึงข้อหกครับ ซื้อยอดน้อยก่อนครับ เช็คความบริสุทธิ์ใจครับ ถ่ายบัตรประชาชนคู่กับหน้าจอเกมก็ได้นะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมเช็คเว็บ Blacklist Seller อีกทีนะ ถ้าคุณเช็ค ทั้งหมดนี้ปุ๊บ แล้วซื้อขายสำเร็จปุ๊บ คุณก็ ให้คะแนนคนนี้ไปครับ ครั้งหน้าถ้าเขามีบี้ขาย คุณก็มาซื้อกับพ่อค้าคนนี้ครับ เอาเอาอีกสักคนแล้วกัน อืม ไม่มีโจรเลยเหรอ อยากจับโจร คุณธนวัน อ่ะ เข้าไปดูครับ ปล่อยพันห้าเพชร rate ตืดตืดตืดตรงนี้ก๊อปได้นะ ไม่มีผลครับ อ่า มีลายน้ำถือว่าดีนะ มีเช็คเวลาด้วย เห็นปะเขาเช็คเวลาว่า นี่เขามีหมื่นหนึ่งนะ เช็คเวลากับตรงนี้ นะครับ แต่ถามว่าตรงนี้ปลอมได้ไหม มันก็ปลอมได้นะครับ แต่ก็อย่างน้อยก็ก็ยังดีครับนะ มีเอ่อลายน้ำด้วย มีความบริสุทธิ์ใจตรงนี้นะครับ อ่า อย่างแรกเลยดูก่อนเฟซจริงเปล่า นะ แหมเฟซนี้ เฟซจริงเปล่าวะ <laughs> บอกยาก บางคนเขาก็มีความ privacy นะ แต่ก็อาอาจจะไม่ได้คะแนนตรงส่วนนี้นะ ต้องบอกงี้ครับ อ่า อาจจะเป็นเฟซแบบอวตารนิดนึงครับ เนาะ เออ แต่ว่าดูประวัติการโพสต์ครับ อืมนะ โพสต์บ่อยครับ นี่มีการลงเครดิตซื้อขายครับ มีชื่อนะ มีชื่อ มีบัญชี ชื่อตรงนะ ธนวัน ธนวัฒน์ ว่ากันไปนะครับ นะโพสต์ธนวันนะขอขอขออภัยนะครับ เออนะอันนี้ดูค่อนข้างดีเลยนะ แล้วก็วันที่เข้าร่วมกลุ่มครับ สิบแปด มีนา สองพันยี่สิบสาม ก็คือปีที่แล้ว ก็ เขาเรียกว่ามาช้ากว่าเซิร์ฟเปิดประมาณ สามสี่ เดือนไม่เป็นไรครับ นะแต่ดูดูดิ โพสต์ขายนู่นนี่นั่นนะไม่มีกดหัวเราะนะครับอย่างเงี้ยก็เข้าไปคุยกับเขาได้ นะเข้าไปคุยกับพ่อค้าคนนี้ได้ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะก็คิดว่าน่าจะ มีประโยชน์ กับเพื่อนๆนะครับหวังว่าจะไม่ถูกโกงอีกครั้งเดียวก็เกินพอ Nonnoi ก็เคยโดนโกงสมัยบัตร เอ แคส นะครับก็หลังจากนั้นก็ไม่เคยโดนอีกเลยตั้งปณิธานไว้นะโดนยอดหลักร้อยหลักพันก็ยังดีกว่าไปโดนหลักแสนหลักล้านในอนาคตนะสร้างภูมิคุ้มกันไว้กับเราอย่าให้ใครมาหลอกเราได้อีกนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ